สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับของทางน้องซีแกมสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC อีกฝั่งเดือดมาก แห่ออกมาด่าบอสบิ๊กแบบนี้ หลังรับน้องซีแกมเป็นบุตรบุญธรรม ปาดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่เนาะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมกะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนาะครับที่ทาง บอสบิ๊กนะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับเราได้ออกมา โพสต์นะครับบอกว่าได้รับน้องซีแกมนะครับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วนะครับพี่น้องหลังจากนั้นแม่นบ่ครับส่วนมากแล้วมีแต่ FC นะครับเข้าไปร่วมยินดีนะครับไปแสดงความยินดีน้ำแล้วก็บอกว่าคือกันคักเหมาะสมที่สุดแล้วที่ รับน้องซีแกมเป็นบุตรบุญธรรมเพราะว่าน้องซีแกมนี่ก็คือบอกง่ายๆพี่น้องเคียงบาเคียงไหลนะครับบอสบิ๊กมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผมตั้งแต่ออกมาจาก อดีตภรรยาเพิ่นนะครับก็มีน้องซีแกมครูชินจังนี่แหละครับพี่น้องตัวตั้งตัวตีนะครับในการออกมาเริ่มต้นนะครับของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับบัดที่นี่พี่น้องนะครับหลังจากมีคนยินดีแล้วกับมีคนที่บ่เห็นน้ำนะครับมีคนบ่ยินดีก็เยอะคือกันพี่น้องนะครับบ่ต้องบอกนะครับว่าเป็น FC ฝั่งใดเนาะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อนะครับก็คือประมาณว่าแบบนี้พี่น้องบางคนก็บอกว่า ลูกเจ้าของน่ะดูแลดีแล้วตีจังค่อยอยากมีลูกเพิ่มว่าซั่นครับพี่น้องนะครับบางคนก็บอกว่า สร้างภาพอีกแล้วนะครับทำเป็นรับบุตรบุญธรรมจังสั้นจังซี่สร้างภาพตลอดว่าซั่นครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวบัดที่นี่ก็สิมีนะครับอีกคนนึงนะครับพี่น้องแซะไปยันน้องซีแกมเนาะครับว่าเพิ่นว่าแบบนี้ครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ อีซีแกมว่าซั่นครับพี่น้องปาดเปิดขึ้นมาก็เอิ้นอีพุ่นนี้ครับอีซีแกมห้ามทำผิดตับ พ่อเอ้ย แม่ว่าซั่นครับพี่น้องปาดมีการแบบทำท่าเอิ้นผิดได้ว่าห้ามทำผิดตับพ่อเอ้ยแม่เด้อว่าซั่นว่านะครับไม่งั้นโดนทวงบุญคุณหนักเลยเด้ว่าซั่นครับ แต่ว่าท่านนี่ บอสบิ๊กบ่ปล่อยผ่านพี่น้องนะครับเราคือที่ศูนย์เติบอยู่ดอกเราก็เลยไปคอมเมนต์ซัดกลับอยู่เราพิมพ์สั้นๆนะครับอีจุดๆๆนะพี่น้องจริงๆแล้วก็พิมพ์นั่นแหละครับอี กระบือนั่นแหละพี่น้องนะครับก็เป็นคำว่าสุภาพนะครับเราใส่เลยครับบอสบิ๊กนะครับกับมันเป็นเรื่องราวดีๆครับนะครับแทนที่สิมาแสดงความยินดีนะครับกับเขามาลุ้มดาบอสบิ๊กนะครับบางคนก็ บ่ฮู้ว่า อิจฉาหรือจังใดหรือว่าห่วงผลประโยชน์ให้อีกฝั่งหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องนะครับ บอกว่าลูกจริงๆบ่สบาย โทรถามข่าวลูกบ่ล่ะว่าซั่นครับพี่น้องป๊าดรู้ได้จังใดว่าเขาบ่โทรเนาะพี่น้องเนาะอย่าสร้างแต่ภาพหลายคุณพ่อว่าซั่นครับนะครับ อันนี้คือบางช่วงบางตอนนะครับสำหรับ FC ที่บ่มักบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องก็เข้ามาแซะมาด่านะครับ แค่รับน้องซีแกรมเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ พี่น้องถึงกับเดือดร้อนกันขนาดนี้เลยนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่านอกเหนืออื่นใดนะครับส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กและก็น้องซีแกรมนะครับบ่ต้องไปสนใจหรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ คนเขาบ่มักบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังเขาก็บ่มักคือเก่าพี่น้องนะครับ เขาก็สิจ้องที่สิว่าอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกาคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ